สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
อิงค่ะ
ใช่ค่ะ
วัน
วันนี้เราก็อยู่กันที่สุเมโทรสาขางามวงศ์วานนะคะ ในช่อง EJ ค่ะอีซูซุพาเพลินค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะอิง
วันนี้นะคะพามาให้ดูกระบะบ้างนะคะ ให้ดูมิวไปหลายคลิปแล้วก็คลิปนี้นะคะจะให้ดูนะคะเป็น Cab โฟร์ 1.9 S นะคะ
ใช
เอ็มวาย
่
ยี่สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะคะ พร้อมกับแต่ง
มายังไง
พร้อมกับแต่งมาเต็มคันเลยคันนี้ก็คือทั้งชุดสเกิร์ตแล้วก็แม็กจัดทรงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละจุดเลยว่าแต่งอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ไปค่ะ
คันนี้นะคะเป็น Cab โฟร์นะคะ หนึ่งจุดเก้า เกรด S MY ยี่สิบสี่ นะคะ มาพร้อมกับฝากระโปรงใหม่แล้วก็กระจังหน้าใหม่นะคะของ MY ยี่สิบสี่ แต่คันนี้พิเศษนะคะก็คือแต่งสเกิร์ตของ อ่า S Sporty นะคะ รอบคันเลยก็สเกิร์ตมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะอ่าก็คือนี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะของชุดแต่งอันนี้ก็จะมีครอบกระจังหน้านะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้เลย พร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างแบบนี้นะคะ สีดำตัดแดงมาแบบหล่อๆเลย เพราะว่ารถเดิมๆเราจะไม่มีมาให้นะคะ อันนี้ก็ติดเพิ่มนะคะ จะเป็นชุดแต่งของ S Sporty นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวอิงจะพาไปดูเนาะ พร้อมสเต็ปการโหลดนะคะ ก็จะมีแม็กนะคะ คันนี้นะคะ ใส่แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขนาดยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ใส่ล้อแม็กลาย อี วัน นะคะ คันนี้ แล้วก็จะมีนี่เลยสเกิร์ตด้านข้างนะคะ มาให้แบบนี้ด้วย หล่อลงตัวพร้อมสเต็ปการโหลดหน้าสองหลังสี่นะคะ คันนี้ แล้วก็เขาก็จะมีที่ครอบกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำตัดแดงกับสติกเกอร์นะคะ ที่ติดมากับตัวรถแบบนี้เลยทำให้รถเรานะคะ ดูหล่อมาก เพราะว่ารถสีขาวใช่ไหม พอใส่ชุดแต่งมาแบบดำตัดแดงแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ดูดีเลยแหละ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้านบนด้วยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนด้านท้ายของเรานะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะ ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นเลยในคลิปนะคะ เป็นสเกิร์ตที่ติดมาซึ่งเข้ากับตัวรถได้ดีเนาะ เป็นสีดำตัดแดงเหมือนเดิม คือไม่ต้องแต่งเยอะก็หล่อแค่ใส่สเกิร์ตเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนแม็กโหลดจัดทรงแค่นั้นเอง รถอาเกรด S ของเราที่ดูธรรมดาตอนนี้ก็ดูหล่อขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบสายซิ่งหรือชอบแนวการแต่งรถกระบะนะคะ สามารถทักมาถามพวกเราสองคนได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมิวหรือรถกระบะนะคะ พวกเรายินดีให้คำปรึกษาทุกรุ่น ส่วนคันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกหมื่นเก้าพัน
อืม
บาทนะคะ
คุ้มค่ามากเลยค่ะเอง
ใช่ แล้วก็คือ หกหมื่นเก้าพัน คือได้สเกิร์ตรอบคันแบบนี้พร้อมแม็กแล้วก็โหลดจัดทรงด้วย ผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็
ขอขอขอดูภายในนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ถ้าภายในนะคะสำหรับเกรด S ของ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะสีดำ แต่หน้าจอเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะ ซึ่งหน้าจอของเรานะ รองรับทั้งอ่า Apple CarPlay และ Android Auto นะ แล้วก็
ว้าว
มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย หน้าจอขนาด แปด นิ้วเลยนะ ซึ่งตอนนี้ เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ของเราหน้าจอเล่นง่ายมาก โอเค ก็คลิปนี้นะคะ อิงกับจ๋าลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาให้ดู อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ